โอเคนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแนะนำตัวกับ สมาคมแม่บ้าน ABman นะครับ คนแรกนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนะครับ ผู้ที่เจาะหูโดยไม่ต้องเข้าร้าน <laughs> น้องหญิงครับน้องหญิง
ของสวยค่ะของสวย เป็นผม
แค่ผมนะ สวยทุกอย่างยกเว้นหน้าตานะครับ <laughs> อ่ะต่อไป อันนี้ของมือกลองนะครับ อันนี้สวยทุกอย่างยกเว้นกิริยา
ใช่
ไม่ต้องอายคนเยอะแยะลูก แป้ว ลองเต้นด้านแท่งครับหนึ่งสองสาม
ไม่แพงอ่ะก่อเล่า
ตึงตึงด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 ึงตึงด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 ึงตึงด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 ึงบ้านก็เบลเลอเปิดไฟตาอาตาอาม่ายังหมดแสบตาบางคนหายไปไหนเดี๋ยวพี่อ้วนนั่นสิครับ อาบน้ำยังมีกระจายเรียกลูกหลานมากมายไม่ว่าอยู่ใต้พุงดึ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 งพอ อย่าบอกว่าแฟนใครนะ อะไร อ่าพอพอพอ อายเขา ตอบไม่ยอมคนนี้ไม่ยอมครับสมาคมไม่ต่อขอต้อนรับกับ สมาชิกคนใหม่แต่ละ เอ้ยปวดฉี่ไปเลยเว้ยอายอายแต่ตามก็ดูเขาฉี่ยังไงนะครับ
ยกขาข้างซ้าย
เฮ้ยไม่ใช่ปลาโลมา สังเกตนะครับสังเกต โอ้ยไปแล้ว
เพลงขายพระจันทร์เต็มดวงไหม
เฮ้ยจะถามว่าแตงถ่ายพระจันทร์เต็มดวงทำไม
อ้าวอ้าว
นี่
แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย
โอ้โห
มึงเอาเบสตัวนั้นขายไปเลยแล้วมึงเอากีตาร์ฟาดอยู่เวลาเล่น
สุดยอดสุดยอด
ไอ้สองมันฝากอีกทีนึงไอ้สองบอกขอแรงอีกนิดนึง
จริงๆแล้วอ่ะก็ใจก็สงสารนะแต่แบบว่า สมน้ำหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้
โอ้มีให้คุยด้วยไม่อยากให้คุยด้วยไม่อยากให้คุยแอบแอบให้คุยแต่ละแอบให้คนแอบแบบ
ดึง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